ครับ กินแล้วนะครับ
ไปดูครับ
อ
อือหื
ื
อ
ม
อืม เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับ เรานะครับถ่ายทำยามว่างครับผมวันนี้เชฟบอลบอกว่าอยากออกงานครับ นี่พานแบงค์บอกไปเจอผึ้งรังเดียว ก็เลยเดี๋ยวจัดให้เชฟบอลครับผม ให้เชฟบอลออกงานครับ เมื่อเมื่อวานนี้เนาะ ข้าวจัด <laughs> ไปลองเองตาปูด <laughs> ไอ้นี่มือพอง <laughs> เอ่อเดี๋ยวเราไปดูวันนี้นะครับเชฟบอลจะทำให้เราผลงานเป็นยังไงนะครับ <laughs> ไปดูครับผมถึงแล้วนะครับเราก็ให้เชฟบอลลงมือจัดการหาอาหารของหวานเขานะครับ นี่ครับ เชฟบอลก็ อันนี้เป็นทางเข้าเก่านะครับ ชาวบ้านมาตัดไม้ไปทำไม้ขอบ แล้วเชฟบอลก็เลย ถือโอกาสนี้หา เขาเรียกของหวาน อาหารหวาน แต่ตัดแบบไม่ใช้ไฟกันนะครับ ใช่ไหมครับเชฟบอล
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
หันหน้ามาพูดด้วยดิใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ <laughs>
ผู้ช่วยทำครบหน่อยโชว์ครบหน่อยดิ
ไม่ติดครับ
<laughs> โอ้ครบมันน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ อันกระจิ๋วเดียวอ่ะ
ไปแช็กก็ไม่
ฮะ มันเป็นไง พังไปแล้ว <laughs> ไปใช้พรแค่นั้นแหละพอแล้วรีบๆตัดเข้าไปถึงได้เร็ว เร็ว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 
ไอ้ฝัน มดแม่งต้องเห็น
เอา
ไฟดับอีก
เอาแล้วครับสองคนครับ เมื่อวานห้าวจูงมือกันสองคนสามคนรวมทั้งเด็กน้อยอีกคนหนึ่ง สามคนไปตีผึ้งสองลัง โดนไปสามสี่ที <laughs> วิ่งสี่คูณร้อยกันเลย
โอ้ไฟมันไม่ติดวะ
เอาแล้วครับเรียบร้อยไหนหันหน้ามาหน่อย
เดี๋ยวใช้ไฟพ่อ
ฮะ
เดี๋ยวไปใช้ไฟ
เราจะใช้กันไหม น้องนายไปตีไปเข้าไป ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ไป
ถอยหลังเลย
พ่ออุ้มไปแล้ว แต่พ่ออุ้มไปแล้ว
พ่อจะพาไป
แต่พ่ออุ้มไปแล้ว
น้องไงกลัว
ฮะ
น้องไงกลัว
กลัวอะไร
กลัวพึ่งต่อย
มันไม่ต่อยหรอกมันตอดคันคันลูกไป
ถอย อย่า
ฮะ
อย่า ไปเลยก็ได้
ไม่ปล่อย
บ้า
ฮะ
เลิกก็ได้แล้ว
เฮ้ย
ถอยหลังยัง
โอ้ไปไป โอ้กองเชียร์กองเชียร์ร้องแล้วครับ <laughs> ไหวไหม ไปแล้วไปแล้ว ไหนไหนขอดูรังผึ้งหน่อย ขอชมรังผึ้งหน่อยครับ ทางไหนชมได้ไหมเนี่ย นี่ครับ โอ้รังสวยอยู่ นี่ครับอืม สวยอยู่ครับสวยอยู่ เดี๋ยวลองชิมนะครับน้ำผึ้งหน้าฝนโดนฝนหลายรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมนะครับว่ารสชาติ จะออกมาประมาณไหนนะครับ แต่ที่ชิมมาคือมันความหวานลดลงจะออกอมเปรี้ยวแล้วก็มันมีขมติดนิดๆเดี๋ยวรังนี้จะเป็นยังไงนะครับ ลองไปดูครับผมเชฟบอลเราถางทางไปถึงใกล้แล้วนะครับเมื่อกี้เราต้องพักก่อนนะครับใช้เวลาประมาณเกือบสิบนาทีครับ ก็เลยต้องพักกล้องก่อนครับเดี๋ยวนานครับรังเดียวครับ เราจะดูเชฟบอลนะครับว่าเขาจะทำสำเร็จไหมนะครับ เอาเลยเฮ้ยเฮ้ยมันน่าจะได้เว้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าจะได้เว้ย เบรกดับไฟ ดับไฟเบรก เอาเลยไปแกล้งกันแล้วเกิดขึ้นนะครับ ไอ้บอลวิ่งหนี <laughs> เอาเบรก เบรก
โอ้ยติดอะไรวะ
ติดแล้วเบรก บอลเกิดอะไรขึ้น เรียบร้อย โอ้เรียบร้อย มีแตกแล้วครับตื่นเต้นครับ
เออ
มาเอาวะเอาวะเฮ้ยเอาได้ว่ะ ไหนทำแบบโชว์โชว์ power หน่อยโชว์ present อ่ะ
นี่ครับ
อืม
<laughs> ก็จะได้เหงื่อแตกเต็มตัวครับ
<laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหน
ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> เอาจัดต่อดิจัดต่อดิมือลูบไหมลูบมาแล้ว
น่าจะหายมันแล้ว
ปัดเบาๆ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  เฮ้ยเป็นไงโคตรเด็ดอ่ะ โอ้ยเอาเรื่องว่ะ เบรกมาเบรกมาลูบเบรกมาใกล้เร็ววิ่งหายเบรกวิ่งหายเบรก Run. เฮ้ยจะไปไหนกัน น้องนายไปไหนลูก น้องนายไปไหน
น้ำมันน้อยอ่ะ
เออ
น้ำมีแค่แถวๆนี้
แค่ข้างบนใช่ไหมอ่าหน้านี้มันไม่ค่อยมีหน้าหรอก น้องนายจะไปไหน อ่าเชฟบอลได้มาแล้วนะครับ โอ้ เป็นรังที่ที่เนี่ยมีน้ำแค่แค่ช่วงบนนี่เองไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำหวานมีประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหวานน่าจะมีเยอะประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับผมเชฟบอลวันนี้ทำสำเร็จครับเดี๋ยวกินโชว์เลยดีกว่าใครอยากกินบ้างมา
ใครจะกิน
มากินเลยมากินเลยมา
อ้ำ
กินช้าๆเลยนะ
เอาละครับ กินแล้วนะครับ
ไปดูครับ
อ
อือหื
ื
อ
ม
เป็นไงบ้างครับ
ก็หวาน หวานครับ
หวานอย่างเดียวเลยมีอย่างอื่นไหม
อืม
มีเปรี้ยวไหมมีอมเปรี้ยวไหม
มีอมเปรี้ยวอยู่ครับ
มีขมนิดๆไหมไม่มีมีหวานกับอมเปรี้ยวเนาะ
ไม่มีครับ ครับผม
อืมดูรอย อืมจัดอีก
เอาไว้ให้บิ๊กนะ
เอาเวก
อ่ะเบรกเอาเบรกมา อ่ะเมื่อวานนี้แอบแซบกันสองคน
เวกเป็นผมพอ
จัด
ในน้ำหวาน
อยู่ช่วงบนนะ อืม เป็นไงบ้างครับ
น้ำหวานอยู่ไหนล่ะทีนี้
อ้าวกำ ได้น้ำหวาน
เออ
เอาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ทางนี้เอาลองอีกที
งาม
โอ้เฮ้ยได้น้ำหวานอยู่ได้น้ำหวานอยู่
เดี๋ยวจะจะเอาไปต้มกิน
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ขมเพราะมันไม่เยอะ
ก็ แซ่บ
แซ่บ
มันก็เปรี้ยวๆนะ
นะครับ อ่ารสชาตินี้ฝนตกไปหลายรอบนะครับจะออกเปรี้ยวๆนะครับ จะออกเปรี้ยวๆนะครับนี่เราก็สรุปกันนะครับ
อันนี้ถือว่าไม่ดุนะเนี่ย
น้ำหวานมีนิดเดียว <laughs> แล้วก็ผึ้งก็ไม่ไม่ดุเนาะน้ำหวานมีหน่อยเดียวครับ
อืม
พ่อลองหัน
แล้วก็
ไม่โดนเลยสักตัว
น้ำหวาน มันโดนฝนไปแล้วจะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวหน่อยๆนะครับแต่ไม่ไม่ไม่ผสมขมนะครับที่นี่ แล้วก็ ครับผมเราก็มาทำคลิปครับจากห่างหายไปโหหลายวันที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลย
กิ้วกิ้ว
<laughs> เพราะมันไม่ได้มีเวลาได้ทำไม่มีเวลาออกไปไหนแต่เราจับอึ่งจับกบก็ฝนดันไม่แรง
พึ่งกิ้ว
ไป บางที่ก็คือเดาไปแล้วก็ไปเจอแบบอ่อนๆไม่แรง
คิว
เดี๋ยวคราวหน้านะครับ
คิว
เราจะไปทำอะไรเดี๋ยวเราว่าจะไปหาจับจับเขียดน้อยๆนะ ไปลองดูครับว่า
ไปด้วยเขาเล่าไปด้วย
เราจะได้กันมากไหม ฮะ
เขาเล่าไปด้วย
ไปไหม
ไป
ไปไหมครับ
ไป
มองดองดีๆครับ ไปไหมครับผม
เอ่มไป
น้องนายจะจับเขียดกี่ตัว
เอ่มสามร้อยตัว
โอ้โห นะครับเดี๋ยวพันนายจะจับให้สามร้อยตัวนะครับ เดี๋ยว ไปรอชม
ตอนที่เราไปเอาอันนั้นดุกว่านี้
จับเขียดนะครับเดี๋ยวผมหาเวลาออกจับเขียดให้นะครับให้ทุกท่านได้ชมต่อนะครับเราจะเปลี่ยนแนวดูบ้างเพราะว่าช่วงนี้น้ำผึ้งไม่ค่อยจะดีนะครับสู้เดือนห้าไม่ได้เนาะ
ตอนนี้ไม่ดุเลย
ครับผมตอนนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายก่อนนะครับ
บา
บ๊ายบายแล้วเจอกัน
ย
ดู
ใหม่ครับ
ดูไปเลย